สวัสดีค่ะครูแนนค่ะ
ครูเอิญค่ะ
วันนี้ครูแนนกับครูเอิญนะคะ มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาให้เด็กๆทำค่ะ กิจกรรมของเรามีชื่อว่างูเต้นระบำค่ะ
งูเต้นระบำ
เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ ไปเลย เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ 1. กระดาษ A4 2. สีเมจิกค่ะ 3. สีเทียน 4. กรรไกร 5. กาวหรือสกอตเทปค่ะ 6. ไม้เสียบลูกโป่ง และสุดท้ายนะคะ เชือกหรือไหมพรมนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกวาดเส้นโค้งเป็นรูปก้นหอยลงบนกระดาษ A4 เมื่อวาดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ระบายสีตกแต่งลวดลายของงูด้วยสีไม้หรือสีเทียนตามจินตนาการได้เลยค่ะ นี่คือลวดลายของงูที่คุณครูระบายสีเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นตัดกระดาษตามเส้นโค้งที่เด็กๆวาดไว้โดยเหลือส่วนหัวเอาไว้ นำตัวงูที่ตัดเสร็จแล้วมาติดกับไม้เสียบลูกโป่งหรือไม้อื่นๆที่เด็กๆหาได้ด้วยการติดกาวหรือสกอตเทปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีไม้สามารถใช้ปากกาเจาะรูแล้วผูกเชือกเป็นปมมัดไว้ด้านหลังแทนก็ได้นะคะ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์งูเต้นระบำจะช่วยพัฒนาทักษะในด้านของการวาดและการใช้กรรไกรตัดกระดาษเป็นเส้นโค้งค่ะและยังมีความคิดสร้างสรรค์ในการระบายสีตกแต่งตัวงูอีกด้วยค่ะ เฮ้เด งูของครูแนนและครูเอิญหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วงูของเด็กๆล่ะคะ หน้าตาเป็นยังไง เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้เพื่อนๆและคุณครูชมด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะในสัปดาห์หน้าจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจเด็กๆอย่าลืมติดตามกันนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย